สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งงัวงามกับบ่าวตึงครับมื้อนี้ครับ เป็นงัวแม่ลูกครับ ลูกอายุห้าถึงหกเดือนครับ แม่ขึ้นหลายรอบแล้วครับ แต่ยังบ่ทันได้ผสมครับ เพิ่งลงไปได้สองสามมื้อนี่ครับ อีกรอบหนึ่งครับ เพิ่นก็ยังบ่ผสมครับ เพราะว่าเพิ่นต้องการขายครับบ่ได้สมไว้ให้ครับ ให้พี่น้องเอาไปผสมเอาครับ แม่ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าครับ ลูกแรกครับพี่น้องครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับกำลังกินหญ้าอยู่ครับ กินหญ้าดีครับพี่น้องครับงัวตัวนี้ครับบือลึงย่านๆทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่เพศดำครับเงาหางใหญ่ๆครับ นมสีเต้าครับ ประกันทกถอนบ่มีครับโคบนี่ครับ เป็นงัวลูกแรกครับ ลูกอายุห้าถึงหกเดือนนะครับ ลูกครับ ห้าหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับโคมนี่ครับ เพราะว่าเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ อนาคตไกลๆครับ ลูกสาวงามๆครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมียครับ เนื้อหนังดีครับ ลำตัวยาวหนังหนาครับ ดำครบเครื่องครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ โอ้งามครับโคมนี่ครับห้าหมื่นสี่พันครับใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับมื้อนี้ครับ อู้แต่ลูกก็สองหมื่นกว่าแล้วครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแรกครับ เรียบดีครับ คอขาดีครับ หน้าขาติดโบสครับลูกครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ เครื่องดำครับงัวโคมนี่ครับ ห้าหมื่นสี่พันครับใครสนใจครับ อันนี้ลูกจนใหญ่ครับ แม่เพิ่นกะขึ้นหลายรอบแล้วครับ เพิ่นบ่ยอมสมครับ สิขายลูกเดียวครับบ่ได้ผสมไว้ให้ครับพี่น้องครับ แม่เพิ่งลงไปครับได้สามมื้อครับ คราบน้ำยังติดอยู่ครับ แต่ยังบ่ทันผสมครับ รอต่อไปพี่น้องผสมเอาเลยครับ ห้าหมื่นสี่พันครับ งัวนี่ครับนาเลี้ยงครับโคมนี่ครับ ใครสนใจครับ โทรมาได้ครับมื้อนี้ครับ แม่กินยาดีครับ กินยากินเฟื่องดีครับ ลูกงามแห้งครับพี่น้องครับ ลูกครับ แดงเป็นแดงครับ เครื่องดำครับ เพศเป็นเพศดำครับ นมงามๆครับ นมสีเต้าครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ โอ้กินยาครับใหญ่ๆนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งเอาครับไผมักงัวลักษณะนี้ครับ งัวลูกแรกครับพี่น้องครับ เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าครับ แดงเป็นแดงครับงัวโคมนี่ครับน่าเลี้ยงครับ พอดีเลี้ยงครับโคมนี่ครับห้าหมื่นสี่พันครับ ราคาเบาๆครับ ลำตัวยาวทั้งแม่ทั้งลูกครับ โอนดีอ่างใหญ่ๆครับ แม่ลูกครับ ลำตัวยาวครับหนังหนาครับ เพศเป็นเพศดำครับงัวอยู่บ้านนาหวาเด้อครับเด้ออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไกลๆส่งได้ครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับ ถ้าแม่ผสมแล้วอู้คือสิใหญ่กว่านี้ครับแม่ครับ ลำโตได้ครับ โครงสร้างได้ครับ กินยาดีพี่น้อง กินยาดีครับ แม่ลูกคมนี่ครับ นาซื้อครับ สี่หมื่น บ่แม่นครับ ห้าหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นสี่พันครับ โทรมาเลยครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าครับแม่ครับ ดื้อเรื่องย่างๆครับพี่น้องครับ นมสีเต้าครับ นมสดๆครับ นมลูกแรกครับ ถึงว่าลูกแรกครับ มีโคมเดียวครับมื้อนี้ครับ มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ว่างามเป็นตาเลี้ยงครับ โคมนี้ครับ มีโคมเดียวครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจครับ โอ้ลูกก็กินเฟื่องดีครับ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยเฟื่องครับ เฟื่องถือฝนครับ เปียกๆครับ กินเสยครับลูกครับ ลูกหาถึงหกเดือนครับพี่น้องครับ แต่ว่าแม่ขึ้นแล้วครับ หลายรอบครับ รอบต่อไปผสมเลยครับพี่น้องครับ เพิ่งลงครับ ได้สามสี่มื้อครับ แต่เพิ่นบ่ได้ผสมให้ครับ ใครสนใจครับ โคมนี้ครับ ห้าหมื่นสี่พันครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ บ่าวตึงเบิ่งให้แล้วครับ น่าเลี้ยงครับ สดใสแห้งครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ เบิ่งครับ โครงสร้างครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม